ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี เอ เนาะจากได้ วันละเจ็ดสิบเที่ยวก็กลายเป็นร้อยห้าสิบร้อยสิบมันก็คุ้มเนาะ จากตัก เที่ยวละห้าหกนาทีกลายเป็นเที่ยวละสองนาที ยังไม่ชินรถนะครับ รถเพิ่งมาส่งวันนี้วันแรก เพิ่งลงหน้างานวันแรกครับ รถมาส่งเมื่อสายๆวันนี้ครับ ลงที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอจตุรัสนะครับ พักพวกกันครับ มาดูซะหน่อยร้อยสี่สิบ เผื่อมีโอกาสได้เอาบ้างนะครับ มาดูแล้วโดยรวมถือว่า ประทับใจครับ รอบทำงานนี่ประมาณ พันหกร้อย รอบนะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณ พันหกร้อย ครับ แล้วก็บุ้งกีใช้ ศูนย์จุดเจ็ด คิว นะครับ แล้วก็โรลเลอร์ เจ็ด ตัว แคเรียร์ หนึ่ง ตัว พิกัดน้ำหนัก สิบสี่ ตัน ครับ บูมอาร์มยาวพิเศษนะครับ อาร์มยาว สาม เมตรนะครับ
ขุดเงินขุดทอง
ใช่คุณ สวยแล้วนะครับ DOOSAN DX หนึ่งร้อยสี่สิบ LCA นะครับ อันนี้เป็นรถเสี่ยแก้วนะครับ มาลงที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ รถพักพวกกันครับ เลยมาดูหน่อย ในโครงการ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หรือ สองร้อย อีกสักตัวนะครับ ก็เลยเข้ามาดู ของเซลเต้นะครับ มาส่ง นี่ครับ เซลเต้ครับ ดูซาน บริษัท World Tractor นี่ครับ อาจจะยังใหม่ครับ ยังไม่ชินมือนะครับ ธรรมดา อืม DOOSAN DX หนึ่งร้อยสี่สิบ LCA นะครับ วันนี้มาลงงานวันแรก รถใหม่นะครับ สดๆร้อนๆนะครับ โรงงานจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอจตุรัสของเสี่ยแก้วครับ นี่เข้ามาดูหน่อย รถเครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกันนะครับ D กับตัว ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ รหัส ดี บี ห้าสิบแปด ที ไอ เอส นะครับ แต่ว่าคันนี้รถกำลังแรงม้าลงมานะครับ ให้เข้ากับปั๊มไฮดรอลิกที่ร้อย ร้อยสามสิบแรงนะครับร้อยสามสิบแรงของตัว สองร้อย เอ จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ใช้เหมือนกันนะครับ ปั๊มเป็นปั๊ม เค สาม วี นะครับ แต่เป็นตัว เค สาม วี หกสิบสาม นะครับ ถ้าถ้าไม่ผิดนะครับข้อมูล แล้วก็โรลเลอร์เจ็ดลูกครับ แคเรียหนึ่งลูก บุ้งกี๋ ศูนย์จุดเจ็ด คิว ครับ คันนี้เป็นคันบูมอาร์มยาวพิเศษนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านครับ พร้อมลายไปปิ้งนะครับ พร้อมลายแยก ปั๊มดูดน้ำมันในตัวนะครับ มี ตอนนี้ทำงานประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับ บูมอาร์มเสริมพิเศษนะครับ รถใหม่ๆครับ เพิ่งมาลงวันนี้ครับ เหมาะครับ เหมาะกับการไปตักดิน ใส่หกล้อนะครับ วิ่งงาน เคลื่อนย้ายขนย้ายง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างน่าจะประหยัดน้ำมันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม